สวัสดีน้องๆนักเรียนมทุกคนและมื้อนี้ฮากร์กับมาเฮียนวิชาภาษาลาวน้ากันอีกแล้วโมโวบส์ก็คือการผสมพยัญชนะกับสารอืดและเขาจะยังอยู่กับตัวสะกดตัวดอเด็กคือกาวเนาะแต่สารในห้หองมื้อน,นี้ก็คือสาระเสียงยาวและถ้าน้องใดหูซึกว่าอยากเรียนแล้วก่อนที่จะเข้าสูบ่บทเรียนก็อย่าลืมกดไลค์ก,กดแชร์หรือกดติดตามคอมเมนต์ให้กําลังใจอาจารย์ในเด้อ สำหรับน้องใดที่กดแชร์หรือว่ากดติดตามแล้วแต่สามารถแชร์ไปให้มูเข้ามาเฮียนำได้หรือว่ากดติดตามเพิ่มได้เนาะแล้วเพื่อปุกแกนเสียเวลาเข้ามาเข้าสููบเฮียนกันเลยก่ออืดคืดก่ออืดกืดขออืดคืดขออืดคืดคออืด こう、かう、ふう。の、う、ぬ、の、う、ぬ。じょう、う、ちゅょう、う,ずう,う、そう、う、す、そう、だだだだう、す。そう、う、す。 ซอืดซืดยออืดยืดยออืดยืดดอืดดืดออืดดืดต่ออืดตืดต่ออืดตืดออืดืด ทออืดท, think, ท amed, ified, ืดทออืดทืดทออืดทืดนออืดนืดนออืดนืดบ่ออืดบืดบ่ออืดบืดปออืดปืดปออืด พืดผออืดพืดพออืดพืดฝออืดพืดฝออืดพืดพออืดพืดพออืดพืดฝออืดพืดฝออืดพืด มอือดมืดมออืดมืดหยออืดยืดหยออืดยืดรอือดลืดรอืดลืดรอืดลืดรอืดลืดวออืดวืด วอืดวืดหออือดพืดหออือดพืดออืดอืดออืดอืดหออือดพืดหออือดพืดหมอืดเงืดหมอืดเงืด หนออืดยืดหน่ออืดยืดหนออืดนืดหน่ออืดนืดหมออืดมืดหมออืดมืดหลออืดลืดหลออืดลืดหออืด วุดหัวอืดวุกออืดกืดขออืดขืดคออืดดงออืดยืดจออืจืดสออืดซืดสออืดซืดยออดยืดดออืดดืดต่ออืตืด ทออืดทืดทออืดทืดนออืดนืดบออืดปืดพออืดปืดพออืดพืดฝออืดฟืดพออืดพืดฝออืดฟืดมออืดมืดยออืดยืด ลออืดลืดลออืดลืดวออืดวืดหออืดฮืดอออืดอืดหออืดฮืดหออืดยืดหออืดยืดหนออืดลืดมออืดมืดลออืดลืด ว่ออุดยืดในบทเรียนของเราในเมื่อน,นี้สาหรับสาระอืดก็หมดเพียงเท่านี้เนาะเปจางไดถึงจได้หลายคนหรือบอถามขึ้ขซึ่งว่าถือใจวิดีโอนี้คือเก,าอก่าเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มูอมาเบิ่งน้าหรือถ้าใครทีย่งงยังไว้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์เด้อเพื่อจะบไดพ้พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้อีกเนาะในบทเรียนของเราในมือน,นี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ